ชวนสาวคนนี้มาเล่นด้วยที่สามอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่าไม่รู้ว่าชวนไว้ก่อนจะเอาเล่นรถคลาส A คนเลยเฮ้ยเขามาว่าไอ้เหี้ยเขามา คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สามร้อย ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย มีอัปเดตตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆ หนูๆ everybody fucking job ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง chatmong ครับ มีอัปเดตไง วันนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ลงคลิปมาโคตรนานเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมติดงานนอกนะครับทุกคนต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างเอาว่าผมจะซื้อทุกอย่างแล้วกัน <laughs> อยากก็มาซื้อเอออะเอามีแล้วอะมีแล้วอะมีแล้วครบทุกคันแล้วอะมีแล้ว lucky block ผมมีอยู่สี่ร้อยกว่ามันไม่เอาอะไรเข้ามาในอันนี้เลยเว้ยผมงงว่าทำไมไม่เอาเข้ามา แล้วจะมีระบบนี้เพื่ออะไรนะครับ Speed Drifter ครับคือมีประโยชน์แค่ตอนเริ่มเกมหมายถึงว่าตอนแบบเกมเพิ่งเปิดอะแค่นั้นเลยแล้วก็ไม่มีอีกแล้ว แล้วก็รถเข้ามาในนี้คือยังไงไม่มีอะไรเลยกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรไม่มีอะไรเลยหรือยังไงครับเนี่ยอะไรอะน้องน้องแมวเหรอสัตว์เลี้ยงใหม่เหรอแล้วก็มีชุดลูกเหรอชุดลูกนี่ผมมียังวะคือมันไม่มีอะไรให้ผมซื้อเลยเหรอ Speed Drift ฮะนี่คุณไม่อัปเดตมาจะประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับล่าสุดคือรถแค่รถคันนี้ Nether King Hades เนี่ยครับคือไม่มีอะไรเลย แล้วผมจะทำคลิปอะไรครับเนี่ยอ่ะเล่นเฉยๆแล้วกันไต่ rank ให้ดูๆแล้วกันเอ้ยมีพี่ที่ผมรู้จักบอกว่ามอสพี่เล่นรถคลาส B เนี่ยไต่ rank เนี่ยตั้งแต่ rank ต่ำสุดมาตอนนี้โนวาสองเกิดอะไรขึ้นกับระบบ rank อ่าต่อไปก็ต้องฉัตรมงบ้างหรอครับมาขออนุญาตเอารถคลาส B ไต่ rank ในไทยแลนด์ละกันนะผมผมขออนุญาตใช้ไทยแลนด์ละกันนะครับลดการเสียความเร็วในการเข้าโค้งก็คือเลี้ยวแล้วความเร็วไม่ลดนะครับผมจะเอาคันนี้แหละไต่ rank นะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะผมอยู่โนวาสองนะครับอ่าแอตแลนติกเลยแล้วกันผมขอหุ้ย City สิบเอ็ดสองอันผมขอ City สักสองอันอะทั้งสองอันนั้นอะ City ทั้งสองอันนั้นอะเออสวัสดีครับคือมันไม่มีอะไรอัปเดตเลยคือซึ่งอุ้ยสาว ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าน้องกิฟต์สลันชานาอะไรเนี่ยจะเป็นแฟนพี่ได้หรือเปล่าครับผม <laughs> ถ้าสมมติแฟนดูอยู่ก็ขออภัยได้ละกันนะครับน้องๆอุ้ยเขามาเป็นคู่กันน่ะเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า ถ้ายังไม่มีหวานใจทักมาหาเพจ chatmong ได้นะครับหรือ เฟซบุ๊ก มอสฉัตรมงคลนะครับ
ไอ้สัตว์พูดไม่คิด
สยามหยองห้าหนึ่งไปแต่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 นี่ทำฟาวเองด้วย เฮ้ยเฮ้ยมอไซค์ที่หนึ่งเหรอเฮ้ยได้ไงอะได้ไงอะครับขออนุญาตไทยแลนด์หน่อยแล้วกันรถตัวตึงพระนครเหนือดิประเด็นอะโอ้ตัวตึงพระนครเหนือเฮ้ยโอ้โหเข้าโค้งอย่างสวยแต่ชนนะดิเอ้ยอุ้ยโอ้โหน้องกิฟต์น้องอย่าชนพี่ได้ไหมครับคือแบบรถน้องแรงแต่น้องอย่าชนพี่ได้ไหมแรงจริงแรงจริงเมื่อกี้ชนผมปิวเลยไม่เป็นไรแต่ผมเอาที่หนึ่งมาฝากไม่รู้ได้หรือเปล่าแต่จะเอามาฝากแล้วกันนะครับเอาน้องกีฟไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ดันตูดให้ ไปแล้วจ้าที่สี่แล้วครับผมหนึ่งสองสามนี่อยู่ติดกันเลยปะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับผม มันล่อ E มันเที่ย E มันเก่งอะ R มาดิมาดิมาดิผมฝึก super overdrift อยู่ว่ะทุกคนมีใครมีเทคนิคอะไรบอกผมได้นะครับ ผมอยากทำติดอะ super overdrift over สุก over ไม่อะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับว่าโทรศัพท์ที่แสนรักของผม iPhone แปด Plus กำลังจะจากไปแล้วนะครับเพราะว่าผมขายให้น้องไปนะครับ iPhone แปด Plus นี่อยู่กับผมตั้งแต่เกม Speed Drifter เปิดเลยนะ ตอนแรกเป็น Oppo ก่อนแล้วค่อยเป็น iPhone แปด Plus นะครับเพราะว่าผมขายให้น้องนะครับราคาแค่ สองสามพันเองอะผมซื้อมา สองหมื่นแปดพัน ผมขาย สามพันอะเอาไงอะ
Oh my god! Wow!
ขออนุญาตแซงตรงนี้แล้วกันนะครับสุดหล่อทุกคน เฮ้ยที่หนึ่งโหดนะเนี่ย ที่หนึ่งไปแล้วอะที่หนึ่งไปแล้วอะดูดิ สวยครับผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับเพราะว่าที่ผมเห็นผมที่ผมขายนะเว้ยคือมันตั้งอยู่หน้าคอมผมเป็นอาทิตย์เป็นเดือนแล้วผมไม่ได้ใช้อะผมรู้สึกว่าเอาให้น้องไปใช้ดีกว่า ถามว่าสภาพมันดีไหมมันก็ตามการใช้งานนะครับสามสี่ปี จอแตกแบตคุณภาพแบตละเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เองอะ แต่ก็ยังที่หนึ่งอ่ะไม่ใช่เออก็เลยขายให้น้องแกซะสองสามพันนะครับผมที่ผมขายไปถูกๆแล้วกันน้องรู้จักไงน้องแอดมินไงเออแต่น้องกิฟผมที่สุดท้ายไม่ได้ยังไงมาเล่นกับพี่ได้นะครับน้องกิฟ ตาที่สองขออนุญาตแบนด่านยากเลยแล้วกันครับผมรถไทยแลนด์ผมไม่ไหวไม่ใช่แค่รถนะครับฝีมือผมก็ไม่ไหวเหมือนกันโอ้โหห้าดาวฟีนิกซ์ยูขอสาวได้ไหมฮะโอ้โหเปิดมา แมคคาเรนอุ้ย แซมเอยเหรอ มีสาวอีกแล้วว่ะ เจอสั่งแล้วทุกคนเอาไงดีอะครับดูดิโอ้ยสาวโอ้โห วี พี วีหกเลยนะทำไปเล่นไปนะแต่มีแมคคาเรนกับเรานะครับตอนเนี้ยอือหือเหมือนซาก้าปะซาก้าย้อมแมวปะคันเนี้ยดำแดงเนี่ย สยามฮาหยองฮาหนึ่งปุ้งปี๊ดโอ้ยอือโอ้โห โอ้ยอย่าชนแบบนั้นดิครับให้เกียรติผมหน่อยครับทุกคน ให้เกียรติผมด้วยได้ไหมครับสุดหล่อโอ้โห อี ซี ยู เลยแล้วกัน โอ้โห อี ซี ยู ใช้ตรงนี้นะที่จริงอะ ไอ้บาร์ไม่ติดแล้ววะทุกคนเป็นไรวะโอ้โหเลี้ยวไม่ติดไม่ใช่แกนมาไม่ติด iPhone สิบสาม Pro Max ผมมีปัญหาโอ้โหแล้วมือนิ้วชี้ไปกดโดด อี ซี ยู สาภาพ มาฮะเราต้องเอาให้ได้ เยสเลี้ยงหมุดเลี้ยงบูดอะวะทุกคนเลี้ยงบูดเลี้ยงสุกเลี้ยงไหมอะดิประเด็น มีที่บูดมีที่สุกมีที่ไหมอะดิอะไรอะเล่นอะไรอะครับมอส advance ไปครับผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับนั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนี่เล่นไปแบบไม่ต้องเก่งชนไปแบบไม่ต้องเก่งเลยไปดิ <laughs> ชนไปแบบไม่ต้องเก่งเราไม่ไปเหมือนเขาหรอก รถเขาแรงไงรถเขาคันนั้นมันแรงมันต้องพุ่งไงประเด็นอะ ขออนุญาตแซงหน่อยแล้วกันเฮ้ย อี ซี ยู เลยเหรอ อี ซี ยู เลยเหรอเมื่อกี้ โอ้โหชน เป็นใครที่ชนครับผมเป็นคนที่ใช่ โอ้โห ไม่ไหวนะนะเฮ้ย ชนเลยนักหน้าวะมอส ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นี่แหละครับผมมันขึ้นแรงง่าย เห็นปะ แค่ติดอ่าสามอันดับแรกอะก็ขึ้นแรงแล้วดูดิชิวๆเลยครับผมใครที่แบบพี่คลาส B ตอนนี้ไหวไหมครับในการขึ้นแรงโนวานี่คือไหวนะครับผมบอกเลย นี่ทุกคนไหวผมก็ไหวเห็นปะเอ้ยผมไหวทุกคนก็ต้องไหวดิอะไรอะ เห็นปะได้ที่สอง ไม่ได้ที่หนึ่งไม่เป็นไรแต่แค่แรงเราขึ้นก็พอใจแล้วมาครับผมผมขอ Dragon Gate ถ้าผมได้ Dragon Gate ผมชนะร้อยเปอร์เซ็นต์แบนในด่านห้าดาวไปมาเก้าแปดแปดแปดแบนไปครับสวย Dragon Gate มาโอ้ยด่านเดิมในตาแรกของเรา
君の虜になってしまう。
อุ้ยอุ้ยสาวแฟชั่นเยอะกว่าผมมาครับทุกคนดูดิ น้ำลายไหลไป <laughs> ดับ เบิล ดูดิเป็นหน้าหมีน่ารักเฮ้ยไอ้แท็กซี่นี้เหมือนเหมือนเหมือนมีผมเป็นเพื่อนปะเอ้ยเหมือนมีเพื่อนในผมเอ้ยเอ้ยเหมือนมีเพื่อนในเกมกับผมอะไรอะแต่ขวาสุดดีครับดูดิเห็นไกลๆก็รู้แล้วว่าน่ารักอะครับสุดสวย <laughs> สุดสวยไปรุ่น FiveM อะไปรุ่น FiveM ปะ โอ้โหดูรถผมออกตัวดิเขาออกตัวกันเนี่ยทำไมเขาออกตัวกันโหดจังอะ สวยครับ สวยครับมอสสวยครับสวยครับขออนุญาตแซงครับผมโอ้ยคันสีม่วงนี่อย่าเบียดผมโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเอ็งเบียดข้าทำไม โอ้โหในโตยิ่งเก็บยากๆอยู่ครับผมคันนี้ โอ้โหไปหมดแล้วดูกันผมจะขึ้นแรงหรือเปล่าตอนนี้ผมว่าผมน่าจะได้ขึ้นอยู่นะไอ้มอสเนี่ยคลาส B ไงครับผมนี่ รีรถก่อนเลยยังไงก็ต้องชนเมื่อกี้ยังไงก็ต้องชน ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย แรงกันจังอ่ะแรงกันจังอ่ะ อี ซี ยู ไม่ได้ใช้ตรงนี้นะด่านเนี้ยครับ แบบแบบไม่ reverse ใช้ตรงนี้แต่ไม่ reverse ใช้ตรงนี้นะเอ้ยไม่ใช่ reverse นะอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ ไปเลยจ้า ขออนุญาตแซงหน่อยละกันนะครับสองคันนี้เอา อี ซี ยู เลยเหรอ อี ซี ยู เลยเหรอหนุ่มไอ้หนุ่ม อี ซี ยู เลยเหรอเฮ้ย อี ซี ยู อีกแล้ว อี ซี ยู มาแล้วครับจัดมาเต็มๆเลยผมไงผมก็จะที่หนึ่งอยู่แล้วเอ้ยที่สองอยู่แล้ว ที่หนึ่งไปแล้วผมน่าจะโดน Dominator นะครับตอนนี้รถมันเก่าอะรถมันเก่าแก่ไงคลาส B มันก็นี่แหละครับผมอุปสรรคของมันคือเก็บเป็นแทงยากครับผม เอ้ย เธออย่ามาชนเราได้เปล่าขอละนะถึงแม้ว่ารถเราจะอ่อนแต่อย่างอื่นเราไม่อ่อนนะเอ้ยอะไรอะ
ไอ้สัสมึงบ้าเปล่าเนี่ย
ไปถึงฝีมือไงฝีมือผมไม่อ่อนเออคิดไกลไกลหรือเปล่าครับเนี่ยอย่าคิดไกลนะอย่าคิดไปไกลนะเพราะผมคิดไปแล้วอะไรอะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับผมสาวที่สามนะครับเนี่ยเดี๋ยวจบตอนนี้ลองชวนมาเล่นอีกตาดีปะ เออเดี๋ยวผมลองชวนมาเล่นดูว่าจะไหวหรือเปล่า เล่นกับพี่ได้ไหมน้องแบบเนี้ยอืมเล่นกับพี่หรือเปล่า ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับผม สี่ห้าขาตอนในโต โอ้โหที่สองอีกแล้วผมยังไม่ได้ที่หนึ่งเลยป่ะใช่ป่ะเนี่ย ผมขอที่หนึ่งได้ไหมแค่นั้นแหละ Speed Drifter เอางี้ดีกว่าตาต่อไปผมจะใช้คลาส A ที่ผมชื่นชอบที่สุดชวนสาวคนนี้มาเล่นด้วยที่สามอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่าไม่รู้ว่าชวนไว้ก่อนไหนเขาชวนสาวมาดิสาวสาวเมื่อกี้ชวนมาดิชวนมาดิชวนมาดิอุ้ยมีแฟนอีกแล้วว่ามาเล่นกับเราได้เปล่ามาเล่นกับผมได้ไหมแค่นั้นแหละจะเอาเล่นรถคลาส A คนเลยเฮ้ยเขามาว่าไอ้เหี้ยเขามา ดีครับเล่นกัน ไหมครับตอบดีตอบหน่อยดีครับตอบหน่อยดีครับอ้ายเกิดดีค่ะอุ้ย นึกว่าผู้หญิงเออผู้ชายครับสะดวกไหมครับ นี้ต้องโชว์ความเป็นสุภาพบุรุษว่าแบบเขาจะเล่นกับเราหรือเปล่าเออเล่นถ้าสมมติเขาเล่นกับผมยาวผมก็เอายาวๆในคลิปนี้ชั่วโมงหนึ่งเลยแล้วกันครับ มีสาวแล้วชวนสาวมาแล้วแล้วสาวเข้ามาในห้องได้ประเด็นคือมันต้องโชว์แล้วปะมอสต้องโชว์พาวแล้วปะโอ้โหถ้าผมได้ซิตี้ริวอีกรอบนึงนี่ผมเตะปาก เมื่อเด็ก chatmong มันแค่แบบอ่อนๆให้ดูครับแต่ตามเนี้ยไอ้ chatmong มันเอาจริงอะดิมาเหอะรถคลาส A มาเหอะเมตรงเมตาดับหนึ่งมาให้หมดเลยครับอุ้ยผมเวลเจ็ดสามเนี่ยผมเวลเจ็ดเอ็ดป่ะโอ้โหเวลเยอะก็ผมมีการดูดิแฟชั่นเยอะที่สุดในเกมแบบร้อยสี่สิบหกอุ้ยทำไมเขามีออร่าอะไรอย่างนั้นนะครับทำไงอะดูดิเขามีออร่าอะไรไม่รู้อะดูดิ เฮ้ยเท่ยังอะอยากได้มา chatmong มันเอาจริงกันตอนเนี้ย นี่ออกตัวก็สูสีแล้ว ไอ้ chatmong มันเอาจริงกันนะตาเนี้ยครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันถ้าแบบใครแบบอยากได้ที่หนึ่งแต่มันไม่ได้เนาะไอ้ chatmong มันก็เอาจริงไงไงเออ เอ้ยที่สองโหดที่สองโหด
Made a lot of noise when I came up in this shit. First time that I saw a couple down inside a bag.
มา
I just took a fear to the face and a bitch
มาดิครับ เอ้ยเงียบๆไปว่ะไอ้ chatmong เงียบว่ะ
I don't
ทุกคน
be a match.
ผมเงียบเฮ้ยไอ้นี่มันโหดนะเนี่ย
The best, I was down, I finesse.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Motherfucker said I wouldn't
ขอไปก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหโอ้โห
dime. Now I'm on the north side, stunning with a Burberry London, man. I gotta keep it going, we'll be fine. I try to tell him.
เอ้าผมกดอันเอ็นในโต๊ะไม่ติด
Keep the fucking money in the safe.
ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับผม สวยครับ
Stands, I don't fucking play.
เฮ้ย อี ซี ยู อะไรของเขาปะนะ
Money in the safe, gotta keep the fucking
มา ตอนนี้ผมจะแพ้ไม่ได้ ผมต้องโชว์สาวให้ดูว่าผมมาของจริง
stands, I don't fucking play.
โอ้ยเขาคงสวยจัด
Just want the loot.
เขาคงสวยจั ด
I feel like I'm living in a loop.
เฮ้ยมาดิมาดิ
The noose.
ว่าแต่สาวผมไปไหนแล้วสาวผมอยู่ที่สามครับผม
Do.
ว่าจะไม่ได้เข้าเส้นชัยวะตอนเนี้ย
Trust I'm the truth. Hey,
คือเราขอโทษนะคือแบบ
in a crew.
เราแบบอยากให้เห็นอยากให้เธอเห็นว่าเราได้ที่หนึ่งไง
Boys, but y'all leave me no choice.
ถึงแม้เราจะไม่ใช่ที่ หนึ่งในใจเธอแต่เราก็ขอเป็นที่หนึ่งในสนามนี้แล้วกันนะครับ
Real shit, I'm a motherfucking dog. Got a shorty in my city and a
ว้าย
call. I remember when I
เขินจังเลยอ่ะ
show. Now the word around the town is the boy about to blow. Put the work in every day and I ain't switching up the pace. I came with the raps, you know, buckets on the base. I don't flip real estate, but
อะไรเนี่ยพอพูดเขินปุ๊บเลี้ยว
cut a
สะปัดสปีดสะปัดหมดเลย
drapes. Yeah, I made a lot of noise when I came up in this shit first time
เฮฟวี่เบรกโอเวอร์ดิบครับผม
Couple
ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู สวย
I just took a fear to the face and a
มันล่อ E มันเท่อือมันเก่งกับ R ที่สองอ่ะมาดิ
told her I don't think you be a match. It's a big move, we the best. I was down, I finesse. Motherfucker said I wouldn't make it down.
เฮ้ยเมื่อกี้คือ super overdrift ป่ะทุกคน
North side stunning with a Burberry London, man.
ใช่ป่ะ ผมเรา super overdrift ติดดอกเย้สาวผมไม่ได้เข้าเส้นชัยขอโทษร้องไห้ไปทำหน้าร้องไห้ไปแล้วกันเธอเธอเธอ
I gotta keep
เล่นคู่รักเปล่ากู add เลย add เลยแค่นั้นแหละไอ้มอสไอ้มอสมันมุ่งไงเล่นคู่รักเปล่ามาดูครับผมว่าผมจะได้ไปต่อแล้วผมจะอกหักปะ ขออนุญาตเข้าหมวดคู่รักหน่อยละกันนะครับพอดีว่าแบบคนมันหล่อแล้วสาวอยากเล่นด้วยครับดูดีน้องอะไรน้องหมีเหรอผมขอเรียกว่าน้องหมีนะน้องหมูแล้วกันเพราะว่าจมูกเป็นเหมือนหมูเลิกเลิกกับคู่น้องมาแต่งกับพี่ป่ะถ้าน้องดูคลิปนี้อยู่นะครับเลิกกับคู่น้องมาแต่งกับพี่ซะแล้วน้องจะไม่ผิดหวังพี่จะเปย์แหวนทุกแหวนที่น้องอยากได้ที่น้องอยากได้อะไรพี่จัดให้หมดทุกอย่างอุ้ยสาว อุ้ยแต่ผมผมอุ้ยแฟชั่นเท่ากันเลยร้อยสามแปด มาตาหยามชาหยองชาหนึ่ง แค่เอมม่าเอ้ยมีแค่เอมม่าแค่น้องหมูอยู่กับผมนะครับทุกตานะแค่นั้นนะน้องหมูก็ได้ที่หนึ่งแล้วโอ้โห ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปเฮ้ยนี่ยูนิคอร์นโอ้โห แค่เราสองก็จะได้อยู่บนหลังม้าตัวนี้แล้วครับผมไม่อยากขี่ม้าดิประเด็นนะ อยากขี่อย่างอื่นนะ เช่นแบบอ่าโลมาอะไรอย่างเงี้ยครับได้ปะ ผมอยากขี่โลมาได้ไหมครับทุกคน โอ้โหโดดสูงยังอะ ว้าย โอ้โหชนไอ้มอสไอ้มอสชนได้ไงอะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับผม มาขี่ม้ากันเถอะน้องเอาวันน้องอยู่ไหนวะเนี่ยน้องผมอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหน้องน้องอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่เบรกรอแล้วกันครับผมคู่รักของผมต้องได้ขี่ม้าด้วยกันดิ เออนี่เห็นไงเห็นไงเห็นไง ไอ้มอสมันร้ายนะว่าแต่น้องชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวจบอันนี้ถามชื่อเลยละกันครับมามาใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วก็ได้ขี่ม้าเราขอขี่หน่อยนะกันครับขี่ม้านะขี่ม้า ตามขึ้นมาเลยครับผมเดี๋ยวอุ้ยผมกอดเอวด้วย เป็นไง ให้เขาที่หนึ่งให้เขาที่หนึ่งโอ้โหแค่นี้ก็สบายใจแล้วไอ้มอสไอ้มอสก็ปรีมแล้วแค่นั้นแหละ อุ้ยเขากดไลค์ให้ผมผมผมกดไม่ทันตอบตอบเร็ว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 ชื่อปอยงั้นผมชื่อหมอยแล้วกันเอาไม่ใช่ชื่อมอสครับเธอล่ะเฮ้ยเขาไม่เคยดูช่องผมไม่ตอนเขาทำชื่อผมอะชื่อมอสครับมีคู่แล้วหรอเรากำลังหา คู่อะเพื่อนเลิกเล่นมีแล้วจ้าโอ้เขามีคู่แล้วอะอายุเท่าไหร่หรอให้ทาย ทำไมแค่มาแค่เลิกกับคนเก่าแล้วมาคู่กับเรามันไม่ได้อะไรอย่างนั้นเลยหรอสิบหกสิบเจ็ด ผมเด็กจังอะยี่สิบเอาผมยี่สิบแล้วกันยี่สิบครับผมยี่สิบสี่นะทุกคนที่จริงผมยี่สิบสี่แล้ว ผมแบบกลัวเขาเด็กไงผมก็เลยขอยี่สิบแล้วกันยี่สิบสี่มันแก่ไปสำหรับสำหรับเด็กผมว่าน่าจะสิบเจ็ดอ่ะผมว่าน้องแก่สิบเจ็ดต้องเรียกพี่ละไม่ต้องไม่ต้องเรียกอะไรก็ได้ครับสิบแปดค่ะผมบอกแล้วเธอต้องพิมพ์ให้มันถูกนะครับทุกคนเธอก็ได้นะน่ารักดีครับ มาดูอุ้ยสาวใหม่ เมื่อกี้เห็นไหมทุกคนผมได้สาวใหม่แล้วน้องเคยชื่อปอยน้องปลอยใช่ไหมโอ้ โหคนนี้เด็ดดูดิคิมิโนโตะน้องปอยผมน้องปอยโอ้โหเฮ้ยทำไมเขาทำหน้าจริงจังเนี่ยเฮ้ยทำไมเขามีอันนี้อยู่ด้านหลังสามอันนะทุกคนดูดิสามคนน่ะเฮ้ยเขาชูสองนิ้วให้เราสู้ๆว่ะให้เราหรือเปล่าให้ผมทำเป็นแจ๊แจ๊ได้ไหม แจ๊แจ๊นิ้วชี้เขี่ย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  เขาเรียกว่านิ้วเขี่ยผม นิ้วเขี่ยที่เอาไปยิงอันนั้นมันนิวเคลียร์ นิวเคลียร์ที่อยู่ต่างประเทศอันนั้นมองโกเลียอะไรโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใครชนผมเนี่ย มองโกเลียที่เป็นหนังใช่ไหมครับอันนั้นมันนาเนีย ว้ายขึ้นมาหนู พี่ขี่ม้ามารับแล้วจ้าอุ้ยน้องแกที่หนึ่งอ่ะ อุ้ยน้องแกโหดนะเนี่ยทำไปเล่นไป มานี่เดี๋ยวผมขออนุญาตแซงแล้วกันนะผมเนื่องจากน้องมีแฟนแล้วพี่ก็ขออนุญาตแซงเลยแล้วกันพี่แบบ พี่อกหักแล้วไง คนมันอกหักกันเนาะอุ้ยน้องมาขี่กับพี่ทำไมพี่ไม่อยากขี่กับน้องแล้ว พี่หัวใจแตกสลายไปในลาชิดเลยโอ้โห จอดรอเพื่อจะได้ขี่ม้าคู่กับน้องเป็นครั้งสุดท้ายเนื่องจากน้องมีแฟนแล้วน้องไม่ให้พี่คบ พี่ก็จะ เราจบกันแค่นี้นะครับน้องนะ พี่เข้าใจว่าพี่ก็หล่อเกินไปอ่ะเนาะ ก็ห่างกันสักพักแล้วกันนะครับ ห่างกันสักพักห่างกันสักพักไปขออนุญาตไปเลยเลยแล้วกันนะครับน้องนะพี่ก็ อกหักจากน้องมาเยอะแล้วอะ พี่เสียใจว่ะ เสียใจว่ะ ชิ้นหนึ่งครับผมเป็นไงโอ้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็พอเท่านี้กันละกันนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะครับผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ก็ฝากน้องปอยด้วยหน่อยละกันใครรู้จักน้องแกก็ไปบอกพี่มอสพี่มอสปลื้มพี่มอสชอบถ้าเลิกกับคู่แล้วบอกพี่มาคบกับพี่ได้เลยพี่เปย์ได้ทุกอย่างอุ้ยน้องแกกดไลค์ผมอีกแล้วผมลืมกดให้ไปก่อนนะไว้ เล่นด้วยกันใหม่นะครับบายทำไมเขาไลค์เยอะๆยังอ่ะทำไมเขาไลค์เยอะๆกับผมจังทุกคนผมแบบอยากมีคู่อ่ะโอเคโอเคยิ้มแห้งโอ้โหอ่ะหัวใจไป หัวใจปุ๊บออก ออก <laughs> โอเคไปแล้วครับผมเอาภาพหายโอเคเจอกันฝันดีทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆ